พื้นฐานครอบครัวถ้ามีความอบอุ่นแล้วก็จะเป็นเป็นบันไดหรือว่าเป็นการพัฒนาที่ที่ดีต่อไปในองค์กรค่ะ อย่างที่เนี่ยก็คือเราพยายามรับพนักงานที่อยู่ที่ใกล้ๆกับที่ที่ทำงานเวลาในการเดินทางอะค่ะยิ่งพอใกล้เนี่ยก็จะมีเวลาให้กับลูกมากขึ้นมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น ที่เราพ่นควันอ่ะเพราะว่าเราต้องการเห็นเห็นว่านางพญาไข่ไหมที่อยู่ในเซลล์เล็กๆนี้นะคะในคอนโด
เริ่มแรกก็คือพนักงานเรามีจำนวนเยอะนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงิน ก็เลยมาปรึกษาคุณป้าสุภาว่าเอ่อขอขอยืมเงินไปใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดประสงค์แรกที่เราทำก็คือเพื่อเป็นกองทุนช่วยเหลือเพื่อนพนักงานด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำวัน ค่าเล่าเรียนของบุตรหลานอย่างเงี้ยค่ะ
พอคนนี้ ให้ยืมไปคนที่สองก็มายืมอีกคนที่สามก็มายืมอีกนะคะมันก็จะเป็นวัฏจักรลูกโซ่เพราะว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้รู้สึกว่า เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้คุณแม่ก็ไปศึกษาในส่วนของการทำสหกรณ์
นอกเหนือจากการออมแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการเชิญวิทยากรจากธนาคารนะคะมาให้ความรู้ค่ะก็ถือว่า ช่วยเหลือกันทั้งทั้งเราแล้วก็องค์กรด้วย
จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยสอนเหมือนกัน แล้วก็เรื่องความรู้เรื่องกับการออมทรัพย์เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่จากธนาคารสถาบันการเงินมาช่วยให้ความรู้เหมือนกันค่ะ
ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือคนที่เขาเนี่ยฝากตั้งแต่ สิบกว่าปีที่ผ่านมาเขาแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่ามันเป็นการหัดออม ของกับพนักงานรุ่นเก่าๆนะคะก็คือ มันก็จะมีบางรุ่นในช่วงแบบ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการออกไปของของพนักงาน เขาก็ว้าว ว้าวว่าอุ๊ย ฉันไม่ได้ฝากที่ไหนนะแต่ฉันเนี่ยได้เงินจากตรงนี้ไปตั้งต้นต่อ
จริงๆการออมเงินมันเป็นพื้นฐาน ของของทุกๆคนอยู่ละแล้วก็ถ้าเราสามารถออมได้ในทุกๆวันนะคะมันก็จะมี เอ่อผลดีและไอ้เงินที่เราเราออมไว้เนี่ยค่ะมันก็จะเอาไปใช้ในอนาคตได้ถึงเราจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้หรือว่าเรายังไม่เห็นความสำคัญอะแต่ว่าในวันวันหนึ่งอะค่ะเราจะได้เห็นว่าเงินที่เราเก็บตรงนี้ไว้อะมันงอกเงยแล้วมันก็สามารถเอาไปทำอะไรได้มากมายนอกจากการไปใช้จ่ายมันก็ยังไปลงทุนได้ ค่ะ
คือเราเริ่มเยี่ยมตั้งแต่คนคนแม่บ้านเลยพี่พักค่ะว่าพี่พักเนี่ยก็อยู่อาศัยอยู่กับลูกชายพอคุณแม่ไป ไปก็ไม่ได้มือเปล่านะคะก็ถือข้าวสารไข่แล้วก็พวกเครื่องปรุงน้ำมันอะไรต่างๆไปเยี่ยมด้วยเพราะว่ายังไงแล้วทุกคนก็ต้องทานอยู่แล้วนะคะแล้วก็สภาพบ้านเป็นยังไงตอนนั้นพี่พักรู้สึกว่าบ้านกำลังจะจะสร้างหลังคาใหม่แม่ก็ถามว่าเออต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไรไหมนะคะพอเราเริ่มหลังแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ มันมันเป็นโครงการที่ทำทำให้ผู้บริหาร ระดับสูงกับ พนักงานเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นเหมือนไปเยี่ยมบ้านกันแล้วก็เยี่ยมกันทุกคนเลย ทุนสำหรับช่วยดูแล เขาดูแลครอบครัวเขา ก็ เป็นเหมือนโบนัสสำหรับคนที่เขามีรายจ่ายสูงตัวเนี้ยก็เป็นกองทุนเล็กๆที่ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวเขา